สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะพามาชมนาฬิกาซีรีส์ใหม่จาก G-SHOCK นะคะ จะเป็นซีรีส์ GA-010 แล้วก็ GD-010 ค่ะ เป็นนาฬิกาใช้แบตเตอรี่ สิบ ปีนะคะ วัสดุผลิตจากไบโอเรซินค่ะ สำหรับรุ่น GD-010 เป็นนาฬิการะบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็รุ่น GA-010 ก็จะเป็นนาฬิกาสองระบบค่ะ เรามาดูรหัสแรกก่อนนะคะ GD-010-3 จะเป็นสีเขียวขี้ม้าแบบนี้นะคะ ราคาป้ายติดอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาทค่ะ แล้วก็ราคาที่ร้านเรานะคะ จะจำหน่ายอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ราคานี้จะเท่ากันทั้งสองรุ่นเลยนะคะ แล้วก็เท่ากันทุกสีเลยค่ะ รุ่นนี้การออกแบบโครงสร้างคาร์บอนคอกาดนะคะ ก็คือตัวเรซินจะเสริมด้วยเส้นใยคาร์บอนทำให้มีความแข็งแรง แต่ว่าจะมีน้ำหนักที่เบานะคะ สามารถป้องกันตัวเครื่องนาฬิกาได้ดีเลยค่ะ แล้วก็จะเห็นว่าตรงกรอบตัวเรือนนะคะ เขาจะมีความนูนสูงขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะป้องกันตัวกระจกเหมือนกันค่ะ สายนะคะ ตัวห่วงสายก็จะเป็นสีเดียวกันนะคะ โลโก้ G-SHOCK ตัวใหญ่แบบนี้นะคะ เป็นสีขาว แล้วก็รุ่นนี้กระจกเป็นมิเนอรัลนะคะ แต่ว่าแอดมินคิดว่าตัวเลขดิจิตอลของเขานะคะ ก็คือเวลาอ่านเวลาจะดูยากนิดนึง เพราะว่าตัวเลขค่อนข้างจะจางเลย ถ้าเกิดว่าลองเทียบกับรุ่น GA-010 ตรงช่องดิจิตอลเขาจะเห็นชัดกว่านะคะ เดี๋ยวลองเทียบกับรุ่นเดียวกันที่เป็นพื้นสีเข้มนะคะ อันนี้ หรือว่าอาจจะเป็นด้วยที่พื้นเขาเป็นสีนี้เนาะ แต่ตัวเลขแอดมินคิดว่าดูจางนะคะ ยิ่งดูที่ที่ที่แบบแสงจ้าๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็น ความหนาตัวเรือนเขาก็จะค่อนข้างหนานะคะ แต่ว่าจะบางกว่าตัว GA-010 ค่ะ รุ่นนี้หนาอยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่งมิลลิเมตร นะคะ แต่ว่า GA-010 ก็จะประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร ค่ะ เทียบกันประมาณนี้นะคะ สำหรับรุ่นนี้เป็นไฟพื้นหลัง แอล อี ดี นะคะ เลือกเวลาได้ อันนี้ไฟ แอล อี ดี สีขาวนะคะ สำหรับโหมดก็จะมี อะลาม ปลุกทุกวัน ห้า เวลาเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนับเวลาถอยหลังนะคะ หน่วยนับ หนึ่ง วินาทีถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ stop watch แล้วก็โหมด stop watch จับเวลาละเอียด หนึ่ง ต่อ หนึ่งร้อย วินาทีค่ะ World Time นะคะ สามสิบเอ็ด โซน สี่สิบแปด เมืองค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ฟังก์ชันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่น GA ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง เอ นะคะ เป็นสีน้ำเงินเข้ม แต่ก็ออกไปทางเขียวๆนิดนึงนะคะ นี่ ราคาเท่ากันเลยค่ะที่ร้าน สองพันแปดร้อยเก้าสิบ นะคะ ไฟ แอล อี ดี สีขาวเลือกเวลาได้ค่ะ ถ้ามองในที่มืดก็จะสว่างเลยนะคะ สำหรับไฟจะเป็นไฟสองดวงแบบนี้นะคะ แล้วก็มี Neo Bright หรือว่าพรายน้ำที่ marker แล้วก็ที่เข็มค่ะ หน้าปัดเขาจะออกแบบมาเป็นหลาย layer แบบนี้นะคะ ในโหมดจับเวลาเราก็สามารถกดได้ที่ปุ่ม Start ตรงนี้เลยนะคะ ต้องอยู่ในหน้าบอกเวลาปกติ เขาก็จะเริ่มจับเวลาให้เราแบบนี้เลย เวลาหยุดก็กดที่ปุ่ม Start หนึ่งครั้งนะคะ แล้วถ้าจะรีเซ็ตก็ปุ่มรีเซ็ตขวาบน ก็ตัวจับเวลาที่หน้าปัดย่อยตรงสีส้มเล็กๆนี้นะคะ เขาจะขึ้นเป็นขีดๆทดเวลาให้ด้วยนะคะ ขีดแรกก็คือทดเวลาในนาทีแรกนะคะ พอครบหนึ่งนาทีเขาก็จะขึ้นขีดที่สองเป็นนาทีที่สองแบบนี้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้มีโหมดเลื่อนเข็ม วิธีก็คือกดที่ปุ่มไฟค้างไว้ แล้วก็ปุ่มโหมดหนึ่งครั้ง แบบนี้เข็มเขาก็จะเลื่อนนะคะ พอพอถึงตำแหน่งแล้วเดี๋ยวเขาก็จะหยุดไปเองนะคะ แล้วก็สามารถดูเวลาในช่องดิจิตอลได้ เสร็จแล้วถ้าจะให้เข็มกลับไปที่เดิมตำแหน่งเดิมนะคะ เราก็กดเหมือนเดิมค่ะ กดที่ปุ่มไฟค้างไว้ แล้วก็ปุ่มโหมดหนึ่งครั้งนะคะ เข็มเขาก็จะกลับไปเป็นเวลาตามเดิมสำหรับปุ่มรุ่นนี้นะคะ กดง่ายมากค่ะ แอดมินใส่ถุงมือก็ยังสามารถกดได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ซีรีส์นี้มาในโทนสีแบบ earth tone นะคะ มารุ่นละสามสี วันนี้แอดมินก็นำมาให้ชมแบบครบเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบนาฬิกาเรือนใหญ่ๆ แอดมินแนะนำเลยค่ะ แต่ว่าถ้าชอบแบบไม่ใหญ่มาก หรือว่าเป็นคุณผู้ชายที่ข้อมือเล็กก็ผ่านก่อนเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เขาจะตัวเรือนใหญ่มากนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง คูณ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร ค่ะ GD-010 นะคะ ก็มี สาม สีได้แรงบันดาลใจมาจากสีสันของธรรมชาตินะคะ อย่างสีส้มก็เป็นสีลาวาประมาณนี้ค่ะ ขนาดตัวเรือนรุ่นนี้ ห้าสิบสี่จุดเก้า คูณ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า นะคะ ขนาดก็จะเล็กกว่า GA-010 นิดหน่อยนะคะ สำหรับทั้งสองรุ่นนี้ใช้ฐานกระดุม ซี อาร์ สองศูนย์สองห้า เป็นฐานที่ใช้งานได้ สิบ ปีนะคะ ไม่ต้องดูแลมาก แล้วก็ไม่ต้องแกะนาฬิกามาเปลี่ยนฐานบ่อยๆนะคะ สำหรับแอดมินคิดว่ารุ่นพวกนี้ที่เป็นฐาน สิบ ปีนะคะ ก็จะดูแลง่ายกว่า ถ้าเทียบกับรุ่นที่เป็นโซล่านะคะ เพราะว่ารุ่นโซล่าก็ยังต้องคอยชาร์จแสงนะคะ แต่ว่าพวกนี้เขาจะไม่ต้องดูแลมากเลย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่เราก็สามารถวางได้เลยค่ะสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากดูรุ่นใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ TIMEKEEPER SHOP ได้เลยค่ะ จะมีรุ่นใหม่ๆอัปเดตตลอดนะคะ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่รับชมมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้แอดมินด้วยนะคะ